สวัสดีครับทุกคนนะครับผมมื้อนี้เอา นะครับฤดูฝนก็ต้องหากินปลาละพี่น้องนะครับมื้อนี้กะ อะไรนะปลาขาวสอยปลาขาวไทยปลาขาวเกล็ดแหลด ปลาขาวลังหนาม นะครับศูนย์รวมปลาขาวเลยพ่อพี่น้องมื้อนี้ วันนี้จะเป็นเมนูนะครับเมนู เกี่ยวกับปลาตามธรรมชาตินี่แหละ นะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะ เฮ็ดลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอานะครับปลาสดๆของเรานะครับมาทำเป็นเมนู ลาบปลาสูตรอีสานบ้านเฮานะครับสิแซ่บบ่แซ่บเอาบัดที่เนี่ย นะครับหากินง่ายๆแบบนี้ล่ะพี่น้องนะครับผม เริ่มจากเอาปลาไปขอดเกล็ดนะครับแล้วก็ เอานั้นออกแล้วก็เอาเนื้อมาสับ ให้มันเป็น ละเอียดละเอียดนะครับผมสับไปเรื่อยๆ โป๊ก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  <laughs> นะฮะเอา นะครับเรียบร้อยก็ไปต้มน้ำบัดที่เนี่ย ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ ลวกให้มันสุก เราก็ต้องลวกให้มันสุกได้กินสุกนะครับไม่ต้องกินดิบนะครับ ลวกยัก 2-3 น้ำเราพี่น้องให้มันสุกดีๆพุ่นละนะครับค่อยเอามาปรุงนะครับเอาไปปล่อยให้เย็นก่อนเด้ พอเราลวกเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยมาปรุงเด้พอพี่น้องเอาลวกให้มันสุกนะครับ พอสุกแล้วบัดที่เนี่ยนะครับสุกแล้วเราก็เอามา ปรุงได้เลยนะครับนี่คือเนื้อปลาที่เราลวกจนสุกแล้วนะครับ อ่ะนะครับเริ่มจากน้ำปลานะครับผม บักนาวบัดที่เนี่ยบักนาวขาดบ่ได้ได้เห็ดลาบเนี่ยนะกลิ่นมะนาวมันจะหอมนะครับนี่บักนาวนะครับมักสมก็ใส่หลายๆบ่มักสมหลายก็บ่ต้องใส่หลายนะครับผมเป็นคนมักสม ผมสิใส่ฮอดเปลือกมันพุ่นละ ใส่เปลือกมันพร้อมนะครับใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับจากนั้นก็ ผงนัวผงนัวเนี่ยจักน้อยนะครับผมจักน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งคือซ้ำไหนวะทีห่อหนึ่งไปเลยเดี๋ยวบ่วะที <laughs> เอาใส่สักหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็พริกป่นเอาใส่เยอะๆกินเผ็ดก็ใส่เยอะไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับผมแล้วก็ นี่เห็นไหมเอาข่าสับใส่น้ำเอาข่าอ่อนเนี่ยสับใส่น้ำเนี่ยพี่น้อง ให้มันแบบ มันเข้ากันเด้ลาบปลากับข่าอ่อนเนี่ย เอา นะครับข้าวคั่วลงไปนั่นล่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ลาบปลาหรือจะเอิ้นว่าก้อยปลาก็ได้ก้อยปลาขาวก็ได้ลาบปลาขาวก็ได้ก็แล้วแต่จะเอิ้น ก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงเนาะคำว่าลาบกับก้อยเนี่ยนะเอาจะเอิ้นว่าก้อยปลาก็ได้จะเอิ้นว่าลาบปลาก็ได้เอา นะครับนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่นะครับพร้อมที่จะรับประทานแล้วเอาเราจะ move on ไปที่ทุ่งนาของเรานะครับไปเถียงนากันเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เอาโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับลาบปลาของเราลาบปลาของพ่อพี่น้อง นะฮะ นี่ นี่คือ ก้อยปลา ดูซิเนี่ยว่า มันสีรสชาติ แบบดั้งเดิมป่ะนะครับลาบปลาขาวนาฝนก็ต้องกินปลาขาวนะครับปลาขาวรวมๆปลาขาวสอยปลาขาวเกล็ดแหลดนะแล้วก็ปลาขาวอีตึงไทยปลาขาวไทยหรือปลาขาวอีตึงแล้วก็ปลาขาวลังหนาม มีแต่สะรวมลาบรวมปลาขาว ลาบรวมปลาขาวให้พี่น้อง นี่ วับ ลงไป ก็จะได้เป็น ลาบปลา รสชาติแบบ จี๊ดจ๊าดแซ่บเวอร์อลังการมันจะแซ่บเวอร์ อลังการไหมกับ ลาบปลา เอาแสงบ่พอ นี่เอานี่ อ่ะ นะครับ แล้วระหว่างที่เรากินข้าวเนี่ยนะฮะจะมีใครมากวนไหม <laughs> นะฮะเอ้านี่ นี่ ลาบป่าแฟง แบบกลางทุ่งนาเลย นี่ มันต้องสิ นี่ ลาบป่าแบบ มีเอาปลาในน้ำแล้วก็เอามาทำลาบปลาคนนี้มีน้ำในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่ตอนนี้ต้องกินข้าวก่อนเพราะหิวข้าวกับลาบปลาโอเค อ่ะนะฮะเดี๋ยวผักเฮานี่นะฮะ ผักเรานี่ ใช้ผักกระถิน มีผักกระถิน มี ยอดผักไส้แล้วก็ อันนี้เขากันบ่บูแต่เอามากินดูดู <laughs> ใบหูเสือใบหูเสือนะฮะ ไม่รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่า แต่ก็กินมันก็คล้ายๆกินกับลาบแต่กินมันจะฉุนแรงหน่อย เอาไปต้มไอเป็ดปลาไหลเอาไปต้มใส่อัน อึ่งใส่กบมันเสียมันก็สิดีอยู่แต่มันก็กินได้กับลาบแต่กินมันจะฉุนแรงหน่อย กินมันสิแห้งในจังหน่อยนึงเอาข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ นี่ คุยลงไป นี่ ลาบป่า สุดเท่านั้นให้พี่น้อง โอ้ย เนี่ย กลิ่นมันฉุนแรงนะครับ กลิ่นมันค่อนข้างที่จะฉุนแรงซะหน่อย กินคำใหญ่ๆ ต้องกินคำใหญ่ๆ มันถึงจะแซ่บ กินแบบ ง่ายๆนี่ ขาดไม่ได้หรอกพี่น้อง ลาบปลาก้อยปลาเนี่ย หนาฝน ที่จริงเขากินทุกฤดูกาลนั่นแหละ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้ปลาอะไรในฤดูไหนมาทำนะฮะอันนี้หน้าฝนมันก็ต้อง ปลาขาวแบบรวมๆเอามาสับเอามาเฮ็ดเป็นลาบนี่แหละ ไป ยอดผักไส้ขมๆ คนไม่ชอบขมเนี่ยนะฮะก็ ไม่ต้องกินแต่คนที่กินขมได้ก็กินเพราะมันเป็นยานะมันจะปรับระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดเรื่องความดันด้วยนะฮะเอาก้อยปลาแล้วก็ ยอดผักไส้พี่น้อง ขมปิ๊ก ขมปิ๊ก ถ้าเกิดว่ามันสมมาพอ มันเปรี้ยวไม่พอ หรืออยากให้มีกลิ่นมะนาวนี่เปลือกบักนาว เปลือกมะนาว ถ้าใครกินขมได้นะเพราะเปลือกมะนาวมันจะขมเปียกบักนาวมันก็สิขมเลยพี่น้องนี่ เงาผักกระถิน สามแรงหน่อย ง่ายที่สุดในบรรดากินข้าว ง่ายที่สุดก็คือ ผักกระถินหาง่ายสุดแล้วก็กินได้ง่ายสุดบ่ขมบ่เฟียนบ่ ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นฉุนเยอะ ยอดอ่อนๆกับลาบปลา ตุ๋ยครับใหญ่ๆ สุดเท่านั้น ใบหูเสือ นะฮะใบหูเสือสิกินแบบ ค่ำกินแบบหลายๆไปเลยพี่น้องเพราะมันกินมันฉุน นะกินมันฉุน กินได้แต่ทีละนิด นี่ กินได้แต่ทีละนิดใบหูเสือล่ะ เพราะว่า กลิ่นมันจะแรง ว้า ต้องกินคำใหญ่ๆอย่างนี้มันถึงจะแซ่บเขาเรียกว่าแซ่บโพดคำโปม เนาะ สั่นเข่าซะเนาะ ที่จริงเราก็ทำกับข้าวแซ่บเหมือนกันนะก็ทำทุกทีก็อร่อยก็แซ่บก็หมดทุกที โอ้ ถึง แล้วกินคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำบักเอฟ กินเสือ กินทุกทีที่สำคัญ ต้องกินผู้เดียวพร้อมนะครับ ต้องกินคนเดียวนะ กินคำโป่มๆคำใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปกินกับเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะเคืองเอา มันดูไม่ดี ถ้าไปกิน กับเพื่อนแล้วก็กินแบบ นี่พอประมาณนี่แหละ แล้วก็ผักประมาณ แต่ถ้ากินคนเดียว กินคนเดียวคำข้าวต้องคำใหญ่ๆกินคนเดียวคำข้าวต้องคำใหญ่ๆเด้ นี่ นี่เลย ฟาบ ฟาบ โอ้ย อย่างนี้เลย หาพักก่อนมาเด้ นี่ ใบหูเสือตัดหน่อยนี่กินใหญ่ๆอย่างงี้กินคนเดียว กินแซ่บๆกินคนเดียวแล้วกินคำใหญ่ๆเลยไปน้อง ไม่ค่อยจะแซ่บนะครับนี่ บึ้มเลย แซ่บปวดคำปม ก้อยปลากับก้อยปลาสดๆ ก้อยปลาสดๆกับ ผักสดๆผักริมรั้วสดๆนะฮะ มันก็ได้ความเขาเรียกอะไรความสดความใหม่ ความสดความใหม่มันเพิ่มอรรถรสเริ่มรสชาติมันแสบนะมันสดได้พี่น้อง ปลากระสด ลาบกับข้นใหม่ๆผักกระสดเด็ดออกจากริมรั้วเลยนะฮะ ไม่ต้องไม่ได้ล้างไม่ต้องล้างเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกใส่แล้ว ได้น้ำจากท้องฟ้าล้างให้แล้ว ผักกระถิน เบ้ลงไป เบ้ลงไปเบ้ลงไป กับเมนู ก้อยปลาขาว กับเมนูก้อยปลาขาวโอ้ ก้อยปลาขาวรสจัดจ้านสถานสวงใน โอเค จักแสบว่าแสบแล้วพี่น้องนะฮะ หมดจานอีกแล้ว <laughs> มันไม่อร่อยได้ไงเรากินหมดทุกครั้งเนี่ย กูล่ะ กินจนเกลี้ยงจานเลยพ่อพี่น้องแซ่บคัก ว้า แซ่บ อีหลีอีหลอกระดอกระเดีย อิ่มหนำสำราญใจนะครับ เมนูสุดฮิตของวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาพ่อพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับน้ำ เริ่มมีน้ำแล้วก็ต้องมีปลานะครับพอมีปลาเฮาก็เฮ็ดเมนูปลา นั่นแหละครับผมนะครับเมนูที่ขาดไว้ที่จริงถ้าปลาสดๆเนี่ยนะถ้าปลาสดๆเนี่ย ทาเกลือย่างโรยเกลือนี่ก็แบบสุดยอดแล้ว นะครับปิ้ง ปลาสดๆโรยเกลือเนี่ยแล้วก็ตำแก้วพริกดิบพี่น้อง นะครับตำแจ่วพริกดิบดิเนี่ยก็สุดยอดแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้านิยมทำกันก็เป็นประเภทลาบนี่แหละนะครับผมก็ เป็นเมนูของภาคอีสานที่ขาดไม่ได้ประเภทลาบประเภทก้อยเนี่ย ก้อยปลาลาบปลาก้อยกับลาบกับโอ้โหมันต่างกันในบุ๊กอันก้อยปลากับลาบปลาเนี่ยผมมันแยกบ่ออกอยู่มันต่างกันหม่องใด <laughs> ต่างกันหม่องใส่มดแดงกับบ่ใส่มดแดงหม่องหรือจังใดนะครับผมอันนี้ก็จะเรียกว่าก้อยปลาก็ได้ก้อยปลาขาวก็ได้นะครับหรือจะเรียกว่าลาบปลาก็ได้ลาบปลาขาวก็ได้นะครับผมก็ ง่ายๆนะครับผมไม่ง่ายหรอกขั้นตอนทำก็ยุ่งยากอยู่กว่าจะสับกว่าจะขอดเกล็ดกว่าจะอะไร นะครับคนสีคั่วปลาส่วนสีนั่นสีลวกนะครับส่วนสีลวกส่วนสีข้นนะครับส่วนสีได้กินบัดเนี่ยเอานะครับผมเอาโอเคนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ เล่นเฮียนน้อยกันต่อไป กับรายการเล่นเฮียนน้อยให้คนเบิง <laughs> นะฮะเอาโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวเจอกันอีกแล้ว